ระหว่างรอ ทำน้ำหมัก ไล่แมลงวันทองเราก็จะมาฉีดอันเนี้ย ไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าช่วงนี้แมลงวันทองเยอะจริงๆ อันนี้เราก็ดักไปก่อน โดยใช้สเปรย์ฉีด จะมีกลิ่นที่แมลงวันทองชอบแล้วก็ เป็นกาว เป็นกาวในตัวนะคะ อันนี้ก็ใช้ วัสดุเหลือใช้ใช้แก้ว กาแฟ ใช้ขวดน้ำใช้ เป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดอะไรก็ได้นะคะ